กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับผมปริญญา วงษ์เชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภา วันนี้ครับก็ขอขอบคุณท่าน ตัวแทนจากกองทุนการกีฬานะครับแห่งชาติ ต้องบอกเลยครับว่ากองทุนการกีฬาแห่งชาติเนี่ยครับรายได้ หลักๆเลยคือ มาจากภาษีบาป 2% ภาษีบาปเนี่ยครับก็เป็นภาษีที่อยู่ในบทบาทในการที่ จากการที่ละเมิดทางศีลห้านะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่อาบอบนวด การพนันหรือ ที่อับโคจรต่างๆ ถามว่า สุดท้ายแล้วกองทุนการกีฬาเนี่ยครับเรามี หน้าที่ในการที่จะพัฒนาทางด้านการกีฬาให้กับทาง ประชาชนใช่ไหมครับส่วนหนึ่งครับที่สำคัญเลย ทางด้านเยาวชนของเรานั่นเองครับ ในส่วนของสังกัดในส่วนของเยาวชนเราก็จะมีในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการที่เกี่ยวข้องกับเด็กโดยตรงซึ่งถ้ากองทุนการกีฬาเนี่ยครับสามารถเข้าถึงให้กับทางเยาวชนได้มากยิ่งขึ้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับที่จะสร้างนักกีฬา อย่างคุณภาพตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้นต้องบอกเลยครับว่าปัจจุบันเนี่ยในสมาคมกีฬาต่างๆนะครับแล้วก็ชนิดกีฬาเนี่ยเราแบ่งทั้งหมดประมาณ91ชนิดกีฬา โดย กีฬาต่างๆนะครับทั้ง90ชนิดกีฬาเนี่ยเราคงรู้จักกันจริงๆเนี่ยแค่บางชนิดกีฬา10กว่าชนิดกีฬาเท่านั้นเอง ที่เราจะเห็น จากการที่ ในโรงเรียนในสถานศึกษาครับเรามีสนามกีฬาหรือว่าชนิดกีฬาต่างๆที่ให้เด็กได้มีการแข่งขันถามว่าจริงแล้วเราสามารถไปร่วมสร้างนักกีฬาตั้งแต่เด็กจนถึงโตขึ้นมาได้เนี่ยครับเราเริ่มจากแค่ในส่วนของการสนับสนุนกีฬาสีให้กับเขานะครับ ถามว่ากีฬาสีสำคัญไงครับแล้วเกี่ยวกับ กองทุนกีฬาหรือว่าจะสร้างนักกีฬาให้เป็นมืออาชีพอย่างไรครับเราเห็นได้ว่าการแข่งกีฬาสีเนี่ยบางโรงเรียนที่มีทุนมีเงินในการพัฒนาเนี่ยเราจะเห็นว่า เขาจะได้นักกีฬาชั้นนำ เข้ามาแข่งในระดับประเทศต่อไป สุดท้ายแล้วครับก็คือเราควรจะต้องมองครับว่า ในกีฬาสีของโรงเรียนเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นให้กับ การสร้างนักกีฬา ระดับชาติของเรา ตั้งแต่โรงเรียนนั้นตั้งแต่เด็กอนุบาลเลยครับ เมื่อถ้ากองทุนการกีฬาเนี่ยสามารถเข้าลงสู่เยาวชนให้ได้มากนะครับโดยการที่มีส่วนร่วมกับทางโรงเรียนนะครับกีฬาของโรงเรียนเองกีฬาเยาวชนกีฬายุวชนต่างๆนะครับ ในการสนับสนุนงบประมาณเนี่ยที่มาจากภาษีบาป เราจะสามารถเข้าไปสู่รากหญ้าได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นนะครับเราอยากเห็นในงบประมาณในอนาคตเนี่ย มันต้องกลับไปเกลี่ยครับให้เข้าสู่กองทุนพัฒนา การกีฬาการเรียนรู้หรือว่ากองทุนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับลงสู่ การกีฬาในระดับรากหญ้านะครับที่เริ่มจากเด็กและเยาวชนเพราะบอกเลยครับว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เรานำเขามาต่อยอดเป็นนักกีฬาในระดับชาติที่แข่งขันในอนาคต โดยการทำงานร่วมแบบบูรณาการระหว่างหน่วยงานครับระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกรมพละศึกษาเอง และการกีฬาแห่งประเทศไทยต้องบอกเลยครับในกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬาเรามีกรมพละศึกษา ที่เรามีทั้งโรงเรียนกีฬา ที่เราพัฒนาอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่โรงเรียนที่ไม่ได้สังกัดในส่วนของการท่องเที่ยวและกีฬา ถ้าท่านสามารถทำกองทุนให้ร่วมสนับสนุนในของกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยด้วยในส่วนของด้านการกีฬาเราจะสร้างบุคลากรคุณภาพตั้งแต่เด็กขึ้นมา ก่อนหน้านี้จะมีบางท่านที่อภิปรายเกี่ยวเรื่องการ พัฒนาตั้งแต่เด็กนะครับว่ามันมีความสำคัญมากครับ เพราะว่าคนที่จะต่อยอดเข้าไปในสู่นักกีฬามืออาชีพได้เนี่ยบางครั้งการแข่งกีฬาไม่ใช่ เป็นแค่งานอดิเรก กีฬามันคืออาชีพที่สร้างฐานะสร้างอนาคตสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็สามารถสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศด้วยเช่นเดียวกัน การพัฒนากองทุนการกีฬาถ้าเข้าสู่ในส่วนของรากหญ้าให้ได้แบบนี้ครับ แล้วมาต่อยอดณปัจจุบันเหมือนท่านจะต่อยอดเฉพาะคนที่เป็นนักกีฬาแล้วในสมาคมการกีฬาต่างๆนะครับ ถ้าเราอยากให้ท่านมองลงลึกจนถึงการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนมากยิ่งขึ้น และการจัดสรรงบประมาณอย่างเท่าเทียมครับ ทั้งในโรงเรียนและในชุมชนต้องบอกเลยครับว่านักกีฬาบางคนอยู่ในชุมชน เขาถ้าเกิดว่าท่านไปตามต่างจังหวัดท่านจะเห็นเซปาตะกร้อที่เราเห็นกันอย่างชัดๆนะครับหรือกีฬาฟุตบอล ตอนนี้ฟุตบอลเองเนี่ยไปเตะตามทุ่งหญ้าต่างๆไม่ทราบว่ากองทุนพัฒนาการกีฬาเนี่ยครับเรามีส่วนสำคัญในการที่ไปช่วยพัฒนาอุปกรณ์กีฬาหรือสนามกีฬาให้เขามากน้อยเพียงใด เราต้องดูในส่วนของงบประมาณของเราว่าเราใช้ประโยชน์กับเงินกองทุนเนี่ย และมีการประเมินออกมาบ้างไหมครับว่าการลงทุน ที่ท่านเอาไปลงทุนณปัจจุบันของกองทุนพัฒนาการกีฬาเนี่ยครับท่านมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนในการลงทุนครับ และที่สำคัญครับคือควร มีการตั้งกองทุนย่อยมา แบ่งทั้งเป็นทั้งภาคส่วนสำหรับนักกีฬา ที่เป็นมืออาชีพแล้วก็นักกีฬา เยาวชนที่อยู่ในภาคการศึกษา อย่างหนึ่งครับที่ผมพูดแบบนี้ครับเพราะว่าถ้าเมื่อท่านมองแต่กองทุนนี้ให้แต่นักกีฬาที่เป็นมืออาชีพ อย่างเดียวเท่ากับว่า นักกีฬาที่คนที่เข้ามา ที่ถูกพัฒนาหรือว่ามีการพัฒนาเนี่ยก็ตัวเลือกน้อยลง แต่ถ้าท่านมองถึงขั้นพื้นฐานลงไปลึกเลยครับท่านก็จะสามารถสร้างบุคคลเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนากีฬาของประเทศชาติของเราต่อไปครับ และควรจะมีการปรับปรุง กฎหมายและการบริหารกองทุนอย่างโปร่งใส ยกตัวอย่างเช่นการจัดตั้งคณะกรรมการอิสระให้ดูแลการกระจายงบประมาณและการตรวจสอบการใช้เงินอย่างถูกต้อง ตรงนี้ครับไม่ทราบว่าทางกองทุนพัฒนาการกีฬาเรามีแล้วหรือยัง นะครับ แต่หากไม่มีฝากท่านช่วยพิจารณาให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ การใช้ภาษีบาปเนี่ยครับที่บอกครับคือซึ่งเป็นภาษีการขายสุราแล้วก็ยาสูบ เราควรมีการจัดเก็บภาษีตัวนี้ครับอย่างรัดกุมและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาการกีฬาของเรานะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยครับยิ่งผ่านสถานการณ์โควิดฐานะ หนี้สินในประเทศมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ดีขึ้นครับก็คือการขายเหล้าขายบุหรี่ นะครับ ที่ทำให้ยอดขายได้ดีมากเท่ากับว่าท่านสามารถเก็บเงินได้เยอะขึ้นครับ เข้ามาในการพัฒนาท่านอาจจะช่วยสร้างทำให้คนคนนั้นเขาเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับจากการที่ท่านพัฒนาในส่วนของกีฬา เข้ามาร่วมนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ การแก้ไขปัญหานะครับในการพัฒนา ก็คือการบริหารจัดการกองทุนการกีฬานะครับให้มีความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ตั้งแต่ภาคการศึกษา นะครับ ภาคการกีฬาที่เป็นมืออาชีพแล้วนะครับหรือว่าการจัดสรรงบประมาณให้ถูกต้องและโปร่งใสนะครับเพื่อนำพานักกีฬาของไทยสู่ในระดับโลกให้เป็นที่ยอมรับได้มากยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ